ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากรพุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตปกรณ์พุทธเกตครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ TwoToneTalk ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
เดี๋ยว <laughs> ทำไมด่วนขนาดนั้น
เมื่อกี้
รีบไปไหน
เมื่อกี้โพยไม่ไม่อยู่อะ
เปิดเปิด เปิดพลอย
หาไม่เธอหาไม่เจอเลย
ไม่ หมุนบาจังหวะพลอยปุ๊บพอดี เข้ารายการพอดีนะ
อ่าโชคดีไป สุดยอด มือโปรมาก
ทุกวันนี้ยังต้องหาโพยอยู่
ผมยังแบบ พอหาไม่เจอว่าสวัสดีค่ะ
<laughs> เทปยืด
นิ้วนี่รัวเลย
เป็นการ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เป็นการเขาเรียกอะไรนะ ยืดเวลาออกไป
เออประวิงเวลาไป
ต่อเวลาออกไปนิดนึงนะคะ ก็พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการเดิมนะ
อืม
เพิ่มเติมก็คือ เอ่อ สาระที่ไม่รู้จะมีหรือว่าไม่มีนะ ก็แบ่งๆกันไปนะ
มีดิ
ตอนนี้อาจารย์ตากำลังส่งข้อความหานักศึกษาอยู่นิดนึง
แจ้ง แจ้งนักศึกษาอยู่
<laughs> นะอ่ะ ระหว่างที่เราอัดรายการนะ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆ ถ้านับตามเวลาที่ออกอากาศเนี่ยคิดว่าโอลิมปิกน่าจะจบละนะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะว่าว่าอ่ารายการครั้งหน้าเผื่อเราจะมาสรุป
อืม
wrap up สุดท้ายกันอีกทีนึง หลังจากที่เราดู
ครับ
อ่าเกมกีฬาทั้งหมดนะ หลังจากที่เราดูเอ่อพิธีปิดอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะ อยากอยากดูพิธีปิดแต่ไม่รู้ว่าจะสามารถดูสดได้หรือเปล่า เพราะว่าคิดว่าน่าจะ
อ๋อตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะดึกหน่อย
มันจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะ แต่ว่าเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องนิดของที่วันนี้เตรียมมานิดนึงนะ จริงๆนี่ก็ติดตามดูโอลิมปิกแบบ แบบงงตัวเองเหมือนกันว่า ก็จะดูดูผ่านทาง YouTube
เออ
เหมือนกับว่ามาดูย้อนหลังเนาะ เพราะว่ามันจะมีช่องช่องนึงอ่ะ พูดได้ใช่ไหมสีเขียวๆอ่ะ
เอ เอส เพ
เออ <laughs> พูดได้ค่ะเออ
พูดได้ทำไม เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอก
เขาก็เออจริง เขาก็ไม่ได้มาสนใจอะไรเรานะ
อืม
เขาก็จะแบบมีการตัดเขาเรียกอะไรช่วงไฮไลท์ของแต่ละของแต่ละกีฬาเนี่ยแล้วดิฉันก็เปิดวนไป
<chuckles> จบเออ ครับ
คือเปิดให้มัน play เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็หลีดผ่าไปทำอะไรไปเงี้ยก็ดู มันก็จะเป็นแบบ มันจะมีไฮไลท์ที่แบบที่ที่เป็นกีฬาที่แบบ เอ่อสมเขาเรียกอะไรสำเร็จแล้วอ่ะ หมายถึงว่าชนะได้เหรียญอะไรเงี้ย
อืม
ดูทุกกีฬาทุกคลิปที่มาร้องไห้ทุกคลิปเลยอ่ะ
อ่า
คือมันรู้สึกแบบอบเออ
อิน
มันรู้มันมันมันรู้สึกมากกว่าอิน คือมันรู้สึกยินดีกับเขาที่เขาแบบโอ้โหทำไมแบบ ประสบความสำเร็จชนะเนาะ แล้วก็แบบแต่ละกีฬาเนี่ยมันดูมันมีความสวยงาม มันมีความแบบ มุมานะ หรืออย่างดูยิมนาสติกอย่างเงี้ย
ครับ
นะ ก็รู้อยู่แล้วเราว่าทีม ยู เอส เอ เขาแบบเขาเป็นแชมป์มาไม่รู้จะกี่แบบกี่สมัยอะตั้งแต่จำความได้แต่ดิฉันจำความได้นะ
อืม
ก็จะเป็นทีมอย่างเงี้ยทีมละทีมทีม ยู เอส เอ ทีมจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบที่เป็นแถวหน้าเนี่ยดูแล้วก็แบบก็แบบปลื้มอะ
ครับ แต่อย่างรอบเนี้ยบาสเกตบอลสนุกมากนะหมายถึงว่าฝั่งอ่าถ้าถ้าใครถ้าใครดู เอ็นบี
ดิฉันดูอ่ะ
เออะไรเงี้ย อาจจะรู้จักอ่าเขาเรียกอะไรตัวตัว star
นักสัต อ่านักกีฬา
อ่า star ของทางฝั่งอเมริกัน
เอ็นบีเอ อ่า
ซึ่งก็มากัน ผมว่ามากันเกือบครบ
แต่ เอ็น บี เอ บางคนก็ไปอยู่ประเทศตัวเองไง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันก็เลยยิ่งทำให้แบบเออมันสนุกอ่ะมัน
คือคือยุคนี้บาสเกตบอลสนุกขึ้นเพราะว่านักกีฬาใน เอ็น บี เอ ไม่ได้มาจากอเมริกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มาจากประเทศอื่นเพราะว่าด้วยความ
อย่างเดียวใช่
market ต้อง marketing ต่างๆอะเนาะ
อ่า
ทีนี้พอไปเจอแบบตัวเจ๋งๆในแต่ละประเทศ
อ่า
คือมันอารมณ์แบบนักสู้ประจำประเทศอะมาตีกันอะเก่งมันก็สนุกดีอะ
อ่า อ่าก็ดิฉันก็ดูอยู่แมตช์หนึ่งแมตช์สองแมตช์นะบาสเกตบอลก็สนุก
เออ ครับ
นะแล้วก็อย่างเงี้ยยิมนาสติกเอยอะไรเอยหรือ
อืม
กระโดดน้ำอ่ะที่เป็นแบบกระโดดกระโดดนะ
กระโดด กระโดดน้ำเหรอมันกระโดดน้ำน้ำมันเข้าจมูกไง
กระ ใช่ตอนนี้น้ำน้ำเต็มจมูกเลยนะไปหลังจากดำน้ำมาก็แล้วที่เป็นแบบทั้งกระโดดเดี่ยวทั้งชายทั้งหญิงหรือกระโดด synchronize ที่มันแบบ
หายใจไม่ออกเลย ครับ เออ อุ้ย เป็นไม่มีใครเดี๋ยวกระโดดเดี่ยว
ฮะ
ไม่มีใคร
เออเออคิดได้ไงนะกระโดดเดี่ยว
ผมเนี่ยเป็นคนกระโดดเดี่ยวมากเลยอะว่าจริงเชียวถึงว่าเดี๋ยววันหลังจะชวนเพื่อนไปกระโดดบ้าง
เป็น
เป็นกระโดดคู่
โอ้ยไปต่อไม่ถูกเลยเนี่ยแล้วก็แบบแล้วก็มีมีเขาเรียกอะไรนะก็จะแบบว่าหมุนตัวพร้อมกันนั้นนู้นนี้อะไรเงี้ยก็มีความแบบดูแล้วแบบทำไมทำได้ทำไมเก่งเนี่ยดูแล้วมีความฟินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ทำทุกครั้งเลยก็คือพอได้นักกีฬาคนไหนได้เหรียญทองปุ๊บจะไปตาม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไอ จี
ทำไมอ่ะ
แล้วคุณตาเชื่อหรือไม่ว่านักกีฬาทุกคนดิฉันมั่นใจมากว่านักกีฬาที่มาแข่งเนี่ย
อืม
ในโอลิมปิกเกมเนี่ยถ้ามีพันคนทั้งพันคนมี ไอ จี
อืมอ่าใช่ใช่ใช่แน่นอน
แล้ว ไอ จี เขาเนี่ยก็เป็น ไอ จี ที่เป็นเรื่องราว ดูมีความสุขอะเรื่องเรื่องเหรียญการได้รับรางวัลเรื่องแบบบางทีก็มีนัก
อ่า การใช้ชีวิต
อาการใช้ชีวิตนักกีฬาพาไปดูปารีสในมุมต่างๆพาไปดูบ้านพักพาไปดูชุดพาไปหรือย้อนความกลับไปอย่างอย่างอย่างแม้กระทั่งวิกเตอร์คนที่ชนะน้องวิวมา
ครับ
ก็มีการแบบไปแข่งที่จีนหรืออะไร
โอ้นี่ <laughs> ดูจริงเพราะว่าน่าจะเพิ่งรู้จักวิกเตอร์เมื่อคืน
ใช่
อันนี้อันนี้หมายถึงว่าวันที่เราอัดรายการนะครับเออ
จริงๆใช่ก็คือหลังจากที่ดิฉันดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าก็ตามไปดูชีวิตนักกีฬาเหล่านี้
<laughs>
หมดเวลาไปแบบใช้เวลาเยอะมากนะนักกีฬาว่ายน้ำที่เขาแบบทำลายสถิติตัวเองทำลายสถิติโลกนักกีฬาแคนาดาที่สวยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วก็แบบไปตามดูชีวิตเขาคือแบบ
อืม
มีความสุขจบ
อ่า
แค่อยากจะบอกแค่นี้ว่าแบบมันมันทำให้เราบอกไม่ถูกว่าคือเราก็ตามไปตามดูชีวิตเขาแล้วก็แบบ
เออ
แล้วก็มีเห็นว่าเออเขาก็มีชีวิตบางรูปที่ออกมาก็เป็นเด็กสาวปกติ
อืม
ถ่ายรูปคู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันมัน
คือเขาก็มีมุมของการเป็นมนุษย์ปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเห็นในจอนะ
ใช่แต่พอเขาฮึบ อ่าพอเขาฮึบมาเป็นนักกีฬาพอเขาใส่ชุด
เออ
ว่ายน้ำใส่ชุดยิมนาสติกใส่ชุดแบดใส่ชุดอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นเหมือนอีกอีกอีกมุมหนึ่งแม้กระทั่งน้องวิวของเราเองในเวลาให้สัมภาษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็จะมีความคิดความอ่านมีดูแล้วแบบมีความน่ารักอะไรเงี้ยก็คือมีความรู้สึกว่ากีฬามันทำให้
เออ
ชีวิตชีวิตมนุษย์มันดูมันดูแบบ เติมเต็มอ่ะมันดูแบบ
อ่า
มันดูเขาเรียกอะไรอ่ะ complete ขึ้นอะเนาะในในมุมที่ที่ที่ดูมีความ
จริงๆได้ออกกำลังกายมันเรื่องที่ดีครับอันนี้อันนี้พูดเสริมเฉยๆนะว่า
พูดแบบเออ
เราเราใช้ชีวิตปกติแล้วแล้วผมก็ขอมุมอีกมุมแล้วกันว่าผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนมีมีความทุกข์เหมือนกันแหละ
เออ อ่ะมีมุมที่ไม่ดีใช่ใช่หมายถึงว่า
เพียงแต่ว่า ชีวิตในแกรมมันก็คือ
อ่ะ
มันก็คือในมุมที่แบบพยายามเราพยายามจะสร้างตัวตนในโดยเฉพาะอินสตาแกรมอ่ะเราไม่ค่อยเอาเรื่องที่ไม่ค่อยดีลงกันเท่าไหร่
อ่า อืม ใช่ใช่
เพราะงั้น ดูได้ดูความบันเทิงได้แต่อย่าไป
ดูมุมน่ารัก
เอออย่าไปอย่าไปอินถึงขนาดแบบหุ้ยชีวิตเขาดีจังเลยเนาะมาดูชีวิตเราแล้วแบบเอออะไรอย่างนั้นอันนี้อันนี้ฝากคุณผู้ฟังแล้วกันว่า
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ดู
ทุกคนมีปัญหาหมดแหละ
ใช่
เออ
ดูแล้วใจฟูแล้วมันทำให้ดิฉันกลับมาคิดว่าหุ้ยเราต้องฮึบ ทำสิ่งที่เราต้องการจะทำให้มันสำเร็จ
อ่า อ่าอ่า โอเคถ้าดูแล้วมันแบบสร้าง inspiration ก็ก็ดูไป
อ่าสำหรับดิฉันนะมัน
แต่ถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่าเป็นความทุกข์ก็ไม่ต้องไปดูมัน
อ่าก็ปิดไป
ก็แค่ก็แค่แบบรู้สึกว่าเออดีใจด้วยกับเขาแล้วก็แล้วก็ข้ามไปแค่นี้แล้วกัน
อ่า <laughs> แต่วันนี้หัวข้อที่มาคุยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโอลิมปิกนะเกี่ยวข้องกับความชรา
ครับ อ่า
<laughs> เกี่ยวข้องกับความความสูงวัยนะ
อุ้ยแต่ คำว่าชรานึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกคนหนึ่งที่เขาบอกว่าอะไรนะอายุประมาณห้าสิบปลายปลายอ่ะ
อ่า
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอ่ะแต่จำไม่ได้ว่าเล่นกีฬาอะไรนะน่าจะเป็นน่าจะเป็นนักกีฬาที่อายุมากที่สุดในปีนี้
ในอ๋อ
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังเล่นได้
มีรู้แต่ รู้แต่ว่านักกีฬาตุรกีที่เป็นนักกีฬายิงปืนชาย
อืม
นั่นอายุห้าสิบเอ็ด
อ๋อเหรอตอนนั้นก็ห้าสิบแล้ว
อ่ะห้าใช่ที่ไม่แต่งตัวอะไรเลยอ่ะที่ไม่ใส่แว่นด้วย
แกไม่ไม่โกกผมด้วยนะแบบเดินเหมือนแบบอ้าวเมียแวะ
<laughs> มาแบบ
<laughs> ฝากมาซื้อก๋วยจั๊บอ่ะแล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวขากลับแป๊บนึงเมีย ปุ้ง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 
แวะยิง เอาเหรียญกลับบ้านไป
โอ้ได้เหรียญเงินกลับไปด้วย
เออ
เมียบอกเอ้านี่มันเหรียญอะไรเนี่ยอ๋อนี่ซื้อแล้วทอนเขาแม่ค้าทอนมาให้ <laughs> ว่าแต่ลุงแกเก่งจริง
ประเด็นคือถ้าไม่ใส่เสื้อกีฬาก็จะนึกว่าเป็น
<laughs> นึกว่าเป็นกรรมการเออ
กรรมการ
คือชุดเชิ้ตแต่ต้องต้องบอกว่าความโปรของเขาเนาะคือการที่ว่าเขา
เออ
ใส่แว่นสายตาแล้วยิงอ่ะ
เออ
ในขณะที่ ของ
เกาหลีของชาติอื่นเขาก็มาจัดเต็ม
เกาหลีจีนอะไร เออเข้ามาเป็นแบบแทบจะเป็นเลนส์ซูม
ส่วนหนึ่งก็เรื่องของ safety ด้วยไหมไม่รู้
ออกมาจากลูกตาแล้วอ่ะ
ใส่ที่ปิดหูใส่อะไรเงี้ยไม่รู้นะแต่อันนี้มาเหมือนแบบ
เออเออเออ
แวะมา
เอาแต่มีแต่มีอีกมุมหนึ่งที่ที่มีคนเขาให้ข้อมูลอันนี้ขออนุญาตนิดเดียวนะครับเขาให้ข้อมูลประมาณว่านักกีฬาคุณคุณคุณพี่ท่านเนี้ย
อืม
แกเหมือนเป็นคนในกองทัพมาก่อน แล้วก็มีคนไปพาดพิงว่าเขามีมีมีความเกี่ยวข้องกับกิจกรรมบางอย่างที่
ที่ไม่ถูกไม่ค่อยดี
ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีอ่ะสำหรับแต่มันไม่เกี่ยวกับเรา
อ่า
มันเป็นเรื่องของของชาตินู้นกับชนชาตินี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็อยากรู้ก็ไปลองลองหาข้อมูลดูแล้วกัน เอาเป็นว่าผมว่าแค่แค่รู้สึกว่าชื่นชมในความในความเจ๋งของแกแล้วกัน
อ่ะ
เออสไตล์ของแกก็ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะที่ตุรกีเขาอาจจะ present นักกีฬาของเขาให้ดูให้ดู
ซอฟต์พาวเวอร์
badass น่ะ
เออ
มันอาจจะไม่ต้องมีชุดอะไรเยอะแต่แบบโหจกกระเป๋าแล้วยิงอ่ะ คิดดูแล้วกัน
อ่ะ อ่ะ
จะมีใครสักคนทำได้แบบประมาณนี้แล้วได้เหรียญเงินด้วย
อืม
ปัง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญทองใช่ไหมได้เหรียญเงินอ่าโอเคถ้าได้เหรียญทองนี่น่าจะแบบ
ไม่ได้เหรียญเงิน โหหนักกว่านี้อีกคงเข้มกว่านี้เยอะ
หนักเลยเออ คงโดนคงโดนดราม่ามากกว่านี้
คือผมว่าผมว่านักกีฬาไทยอาจจะโดนตัดงบไปเลยว่าเออไม่เขาไม่ต้องใส่เลยเขายังได้เลย
เดี๋ยว มันไม่เหมือนกันไหมนะเอาอย่าไปทันเข้าเรื่องเลยเนี่ยวันนี้
เออ กลับมากลับมา
วันนี้จะมาคุยเรื่องความชรานะอันนี้เอามาจากเว็บไซต์
ครับ
บี บี ซี ไทย
นาทีหนึ่งก่อนจะก่อนจะพักเบรก
บี บี ซี บี บี ซี News ไทยชื่อหัวข้อว่าวิทยาศาสตร์พบสี่เรื่องที่จะดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น
อ่า แจ๋ว
และสี่เรื่องนี้ไม่พบในช่วงหนุ่มสาวก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมีด้วยเหรอเรื่องที่พบในวัยชราแล้วดีแต่
เออ
หนุ่มสาวไม่มี
เออ
นะงงไหม
ตอนเป็นหนุ่มจะไม่จะจะไม่เก่งเรื่องพวกนี้เลย
อ่าจะแบบไม่ไม่เขาเรียกอะไรอ่าถูกจะไม่ไม่มีความเชี่ยวชาญความชำนาญอ่ะหมดไป
อยากรู้ว่ามีสี่เรื่องอะไรบ้าง
อ่า
พบกันหลังโฆษณา
<laughs> ไปพักสักครู่ค่ะ
เรามีโฆษณาด้วยเหรอ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม อาร์ เอ็ม ยู ที Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการTwoToneTalkนะคะ
หลังจากที่มีโฆษณาประมาณแปดสิบห้าตัว
อ่ะนะอ่ะวันนี้มาชวนพูดคุยเรื่องที่เขาจั่วหัวไว้ว่าวิทยาศาสตร์พบสี่เรื่องที่จะดีขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น
ครับ
นะคงไม่ใช่เรื่องของสายตาหูอะไรเงี้ยคงไม่ใช่
มีอย่างเดียวคือปาก
ไปที่จะดีขึ้น
ปากดีขึ้นแน่นอนมั่นใจ
<laughs>
ยิ่งแก่ปากยิ่งดี
เขาบอกว่าอะไรนะยิ่งยิ่งยิ่งกล้าใช่ไหม
เออไม่ไม่ได้กล้าหรอกจริงๆมันก็ก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
อ่า <laughs> ไม่ไม่อะไรจะเสีย
มันใกล้ฝั่งแล้วเออทรงมันเป็นประมาณอย่างนั้น
<laughs> นะก็เขาบอกว่าเนี่ยนะอันนี้บทความนี้ก็ออกเมื่อปีนี้แหละนะวันที่เจ็ด เจ็ดมิถุนาปีปีสองพันยี่สิบสี่นี้นะคะแล้วก็เขาก็เหมือนอย่างที่บอกนะเขาก็จั่วหัวว่ามันมีสี่เรื่องนะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีการยกตัวอย่างผลการศึกษานะคะเมื่อปีสองพันยี่สิบก็เมื่อสักสี่ปีที่แล้ว
ครับ ครับ อืม
นะเขาบอกว่าในวัยสี่สิบปีเนี่ยนะพบว่าเป็นวัยเขาบอกว่าวัยที่สามารถวิ่งอัลตร้ามาราธอนได้ดีที่สุดสำหรับคุณผู้หญิง
อืม
ก็คืออายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปี
โหอัลตร้ามาราธอนเลยเหรอ
อ่าอัลตร้ามาราธอนเนี่ยมันก็คือความระยะทางที่มันมันเป็นร้อยกิโลเมตร
อืม
คือเกินมาราธอนไปเยอะมาก
อืม
นะแล้วก็มันวิ่งกันชนิดที่เรียกว่าไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะเป็นเป็นเป็นติดต่อกันบางทีก็เป็นสิบกว่าชั่วโมงหรือข้ามวันอะไรอย่างเงี้ยนะก็พบว่าเอ่อวัยที่จะวิ่งได้ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงอย่างดิฉันก็คือ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีซึ่งก็อายุค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
นะส่วนผู้ชายเนี่ยจะวิ่งอัลตร้ามาราธอนได้ดีที่สุดก็คือ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี
อือหือ
ก็คืออายุมากกว่าผู้หญิงนิดนึง
ทำไมอ่ะทำไมมันถึงต้องรออายุขนาดนั้นแล้วถึงจะวิ่งได้
ไม่รู้อาจจะว่าร่างกายหรือ หรืออันนี้เขาไม่ได้ระบุเนาะแต่เหมือนกับเขาบอกว่ามันจะมีทักษะบางอย่างที่ ที่หนุ่มสาวอ่ะอาจจะทำได้ไม่ดีเท่า
อ่า
คนวัยวัยกลางคน
ครับ
นะเขาบอกว่าเอ่อ ยิ่งเวลาเราผ่านไปเนี่ยสิ่งที่คนที่สูงอายุหรืออายุมากขึ้นเนี่ยจะมีมากเลยก็คือความนับถือในตัวเอง
อ่า
และความมั่นใจในตัวเองคือเหมือนกับว่าเขาจะบอกว่าเด็กวัยยี่สิบต้นๆสามสิบต้นๆแน่นอนความมั่นใจ
ครับ
อาจจะไม่ได้แบบ มีมาก
อืม
เท่าพวกเราอ่ะตอนนี้พวกเราถือได้ว่าเราอยู่ในเกณฑ์สี่สิบบวกละ
อ่า
สี่สิบบวกใกล้จะไปห้าสิบละ
เนี่ยนึกไม่ออกเลยว่าพอให้พูดถึงอัลตร้ามาราธอนตอนเนี้ยอัลตร้าหัวเข่าผมเนี่ย แทบจะไม่ทำงานแล้ว
เขาต้องหมายถึงว่าคุณตาก็ต้องมีการวิ่งสะสมมาก่อนเซแต่หมายถึงว่าช่วงที่พีคที่สุดอ่ะ
อ่าต้องมีการ ที่เหมาะสม
ที่อาที่มันแบบว่าพีคเลยที่แบบจะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือว่า
จบแล้วถ้างั้นจบแล้ว
ร่างกายอาจจะไม่เจ็บมากอะไรมากเนี่ยมันก็ต้องมีการ
งั้นจบแล้ว
<laughs> มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อืมเข่ามาราธอนไปแล้วตอนเนี้ย
นะ <laughs> ก็บอกว่าอย่างเหมือนอย่างที่บอกนะความนับถือในตัวเองความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันจะมีเพิ่ม มันจะเพิ่มมากขึ้นโดยในช่วงเวลาที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ
นะคะส่วนสี่ทักษะที่ว่านั้นมีอะไรบ้างเขาบอกว่าอันดับแรกคือทักษะการคิด
อืม
นะเหมือนแน่นอนว่าเรายิ่งอายุมาก เขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่วัยที่เพิ่มขึ้นเนี่ย การทำงานของสมองเนี่ยก็จะเขาเรียกอะไรจะค่อยๆบางคนบอกว่าจะค่อยๆทำงานคงที่แล้วก็ค่อยๆเริ่มลดลงแต่ว่ามิติอื่นๆของการทำงานของสมองเนี่ยมันก็ดีขึ้นด้วยอย่างเช่นเรื่องของการประมวลผลข้อมูลนะอะไรพวกนี้จะทำให้เรามีวิธีการคิดที่ที่ดีขึ้นจะมีสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญาหรือว่า wisdom นะซึ่งก็อันเนี้ยมันจะมาพร้อมกับอายุ
อืม อืม
เหมือนกับว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเป็นวัยเด็ก วัยกลางคนเนี่ยเรื่องของสติปัญญาอาจจะไม่ได้แบบเฉียบคมสักเท่าไหร่แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบมีมีมีความคิดที่เฉียบคมมากขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าเอ่อ
เออ
มีการศึกษาจาก สถาบันนะภาควิชาประสาทวิทยาและผู้และผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการสมองและภาษาที่มหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์เนี่ยนะเขาทำการศึกษาแล้วเขาก็พบว่าสมองเนี่ย การทำงานของสมองที่สำคัญสองส่วนจะดีขึ้นตามอายุ
อืม
ส่วนแรกก็คือเรื่องของเอ่อเขาบอกหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการมีสมาธิจดจ่อ
ครับ
เหมือนกับว่าเรายิ่งอายุมากขึ้นเราจะมีสมาธิที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้จริงไหมไม่รู้นะ
อืม
ลองดูตัวเอง <chuckles> มีไหม
บางเรื่องมั้ง
เงียบ <laughs> นะ
บางเรื่อง
เอ่อส่วน
คือแน่นอน อันนี้ อันนี้พยายามนึกภาพว่าถ้าเราเป็นเด็กเราคงไม่ได้สนใจอะไรอะ คืออยากอะไรทำอะไรก็ทำอะ
อ่า อ่า เราไม่
เป็นทรงแบบนั้นมากกว่า แต่พอมี
อ่า
เราอาจจะไม่ได้มีสมาธิ แต่เราอาจจะมี เขาเรียกอะไร สติแล้วกัน
อืม
มากขึ้นหน่อยหนึ่งว่าจำเป็นต้องทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
โอเค ก็เป็นไปได้นะ อันนั้นก็คือเรื่องนึง เรื่องของการมีสมาธิที่มากขึ้น กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการยับยั้ง เขาบอกว่าซึ่งการยับยั้งเนี่ยนะ เป็นการยับยั้งข้อมูลที่ทำให้เสียสมาธิหรือขัดแย้งกัน เพื่อทำให้เราสามารถมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญได้ ก็คือสามารถที่จะยับยั้งให้
อืม
ให้มีสมาธิได้ต่อ
ครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นทักษะการคิดที่ ที่จะทำให้ ทำให้ยิ่งเรามี มีอายุมากขึ้นเนี่ย เราก็จะยิ่งมีทักษะตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะคะ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและภูมิแพ้
อืม
อันนี้สงสัยนะ อ่านตอนแรกก็งง แต่พออ่านแล้วก็เออ ก็ ก็มีความเป็นไปได้ เขาบอกว่าเหมือนกับเด็กเนี่ย พอเด็กเกิดมาเนี่ยมันยังไม่เคยเจอ
อ๋อ
เขาเรียกอะไร ระบบภูมิแพ้ยังทำงานได้ไม่เต็มที่
คือร่างกายเพิ่งเรียนรู้กับไวรัสใหม่
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นเด็กก็อาจจะป่วยบ่อยเด็กก็อาจจะแบบจามมีระบบภูมิแพ้ที่แบบต้องรักษาต้องดูแล
ๆอาๆอืม
แต่พอเรา เราอายุเพิ่มมากขึ้น
เราเราเจอมาเยอะแล้ว
ใช่
ไอ้ตัวนั้นตัวนี้มาทำอะไรเราไม่ได้
ใช่ เขาบอกว่ามันเหมือนมีหน่วยความจำ ระบบภูมิคุ้มกันเหมือนมันจะมีหน่วยความจำ
อา
พอเราอายุใช่ป่ะเพิ่มมากขึ้นไอ้หน่วยความจำเนี้ยมันก็จะทำงานได้ดี จะสังเกตดูนะ
อืม
เอ่อ ผู้สูงอายุจะไม่ค่อยป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ เขาจะไปป่วยเป็นโรคอื่นแทน
เออ ใช่
ถูกไหม จะไม่ นี่มานั่งนึกดูเออคุณ
คือคือ คือเอา เออ ก็ถ้า ถ้าพูดอย่างงั้นก็เข้าใจได้ว่า คือส่วนใหญ่โรคที่เกิดจากภายนอกเขาจะไม่ค่อยเป็น
เออ
เขาจะเกิดจากโรคในตัวเอง
<laughs>
อา มันเป็นโรคที่เกิดจากร่างกายตัวเองอะ
เออแต่เขาจะไม่ค่อยแพ้อะไรนะ
ประมาณอย่างนั้นมากกว่า เออ
ซึ่งก็เออ ก็เป็นไปได้นะ เขาบอกว่า เอ่อ ร่างกายเราเนี่ย พอครั้งแรกที่ร่างกายเราติดเชื้อชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ย เราจะป่วยอย่างมาก
อืม
แต่ว่าเมื่อติดเชื้ออีกแล้วเนี่ย เป็นครั้งที่สอง สาม หรือสี่เนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยก็จะเรียนรู้ที่จะตอบสนองกับเชื้อนี้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีประสิทธิภาพ
อย่าง อย่างเคสอย่างเคสเนี้ยผม
จนถึงจุด
ผมขอเสริมนิดหนึ่งว่า
อืม
ผมเคย ที่ผมเคยคุยกับคุณพลอยว่าป้าผมอะ
อืม
ที่เป็นแบบคน คนแก่มากๆแล้วอะ แล้วก็แบบร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรง
อืม อืม
ต้องดูแลหลานที่
อืม
อ่า หลานกับลูกชายที่ติดเตียงอะ อย่างงี้กัน ทรงประมาณอย่างนั้นเนาะ แล้วก็มีปัญหาเขาไม่ เขาไม่ยอมไปฉีดยา อ่า ตอนที่โควิดระบาดแรงๆ
อืม
หลังจากนั้นมาเนี่ยแกป่วยนะ
อา
แกเป็นโควิด แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเลย
อืม
คือแค่รู้สึกว่ามีเจ็บคอ มี มีไอ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็กินยงกินยาปกติ
อืม
แล้วก็ แล้วก็หายเอง
อืม
เออ หลังจากนั้นมาก็น่าจะมีอีก สองสาม ครั้ง แต่ แต่ก็นั่นแหละ
แต่ก็ เออ
คือมุมนึงแบบ โอ้โห แข็งแกร่งจัดเลยอะ ถ้าแบบข้างนอกอะไรมาทำแกไม่ได้
อา
<chuckles> อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็
เขา
พอพูดเรื่องนี้แล้วก็นึกได้
มันเหมือน ทำทำลายตัวเองไปแทนไง
เออ ข้างในข้างในของแกอาจจะมีปัญหาเอง
ก็เรียกว่าข้างในอาจจะค่อยๆเสื่อมอ่าแต่ข้างนอกใช่
แต่แบบข้างนอกเนี่ยทำอะไรแกไม่ได้
ใช่
อืม ประมาณอย่างงั้น
ก็บอกให้สังเกตดูนะคนอายุมากๆเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบก็จะไม่ค่อยมีอาการเป็นโรคภูมิแพ้
อืม
นะคะอ่ะอันนั้นคือข้อสองเนาะส่วนอีกข้อนึงนะที่ที่ยิ่งอายุเยอะนะก็จะยิ่งมีมากขึ้นก็คือความสุข
ว้าย
โอ้ ฟังดูแล้วแบบเฮ้ย
ก็แค่ยังไม่ตายอะ
จริงหรือเปล่า
หลัก ๆ เลย
แต่มันมีวิธีการมันมีการศึกษาที่น่าสนใจนะเขาบอกว่ามันจะมีการศึกษาความสุขเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นรูป U shape
อา
เขาบอกว่าโดยทั่วไปคนเราจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วก็จะมีความสุขแต่ความสุขเนี่ยจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไป
ครับ
เหมือนก็เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะมันจะมีคำที่เราเรียกว่า midlife crisis คือวิกฤตวัยกลางคนใช่ไหมหลังจากนั้นความสุขจะกลับขึ้นมาอีกอยู่อย่างนี้
อืม อา พอพ้นแล้ว พอพ้นช่วงมาแล้ว
อ่าพออายุประมาณเจ็ดสิบเนี่ยเราจะมีความสุขก็เลยคิดในใจโอ้โหต้องรอถึงเจ็ดสิบเลยเหรอ <laughs> ถึงจะมีความสุข
อาจจะเป็นไปได้ว่า พอหมดภาระแล้วหรือเปล่าไม่ต้องทำงาน
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เขามีการศึกษาเรื่องนี้กับคนนะคนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยนะถึง
อะไรเงี้ย
ห้าแสน คนในอเมริกาและก็ในยุโรปตะวันตกผลเนี่ยเพราะว่าความสุขเป็นแบบ
ครับ
U shape นะแล้วก็ไปศึกษาที่เอเชียอเมริกาใต้ยุโรปตะวันออกผลก็พบเหมือนกัน
อืม อื
แสดงว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสากล
ม คือโตมาถึงจุดหนึ่งมันจะ มันจะเริ่มดิ่งลงมาเรื่อย ๆ ความสุขจะน้อยลง
ใช่ใช่ถึงวัยกลางคนตอนเนี้ย
อา พอมัน
แล้ว
พอมันพ้นจุดนี้ไปแล้ว
เลยใช่มันจะกราฟมันจะ
เราจะกลับไปมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ก็รอดู
หรือว่าเราเรียกว่า มันเป็นการที่เราขึ้นสวรรค์ไปแล้วหรือเปล่า? <chuckles>
<laughs>
คือพ้นช่วงที่เราแบบดำดิ่งที่สุด
ตกนรกเป็นไปได้
ก็คือด้องซิ่ง
นะ
แล้วก็แบบ
<laughs> ดองซิ่งคืออะไร
เออ ก็ไปแล้วไง
<laughs>
จริง ๆ คือมันหายไปแล้ว ตอนนั้นที่เหลือคือความสุขแล้ว
จริงๆดิฉันมองว่ามันมันความเครียดความอะไรมันหายไปแล้วจากวัยกลางคนไงสมัยวัยวัยกลางคนเราจะเครียดเรื่องงานกลัวทำ
อา เรื่องงานเรื่องลูก เรื่องครอบครัว
อ่าพอเราอายุมากขึ้นเราก็
ช่างหัวมัน
อ่ะช่างเถอะอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือหมายถึงวิธีมองโลกอ่ะ
ลำพังเออลำพังตัวเองจะแค่กินข้าวแต่ละมื้อก็ลำบากแล้ว
มันเปลี่ยนไป และอันสุดท้ายนะที่พบว่ายิ่งอายุมากขึ้นยิ่ง
ครับ
<laughs> ยิ่งพบ
มีความสุข
ยิ่งเขาเรียกอะไรนะยิ่งทำได้ดีก็คือเรื่องความพึงพอใจทางเพศ
จริงเหรอ?
อ่ะนี่สงสัยมากนะเขาบอกว่ายิ่งอายุเยอะเนี่ยยิ่งยิ่งเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วจะยิ่ง
มีความสุข
ใช่ยิ่งกว่าสมัยเราเป็น
คืออาจจะแค่รู้สึกว่า
หนุ่มสาว
เออ มันยังมีเว้ย <laughs> หรือเปล่า?
<laughs> นะเขาบอกว่าเนี่ย
<chuckles>
เขาบอกว่าเวลาเราเป็นวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนที่ผ่านมาเราจะชอบมีงานประจำมีลูกมีความเครียดเวลาเราจะมีเพศสัมพันธ์หรือเรามีเขาเรียกอะไรนะมีเพศสัมพันธ์กับคู่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความสุขแต่พอเราอายุ
เออ มันคิดมากไง
มาก
มัน
<laughs> พอเราอายุมากขึ้นเราไม่มีความกังวล
เขาจะพอใจไหม อะไรงี้เปล่า?
เออเราไม่มีความกังวลแล้วก็จะสามารถ
นี่เป็นปัญหาของ ของเขาแล้วไง ไม่ใช่ปัญหาของ ของฉัน ถ้าฉันยังแบบเปรี้ยงป้างได้น่ะโอเคฉันคือจบคนอื่นเป็นไงช่างมัน
เออ
อืม
แล้วมันจะยิมันจะมีเลยมากไปกว่านั้นก็คือว่ามันเขาเหมือนกับว่าอะไรนะมันอาจจะไม่ได้แค่เรื่องของเพศสัมพันธ์อย่างเดียวมันจะเป็นเรื่องของการมีบทสนทนา
โอ
การที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีความสุขทางใจเพิ่มเพิ่มขึ้นไปด้วยก็เลยทำให้เซ็กซ์หรือว่าเพศสัมพันธ์อ่ะมันมีความเขาเรียกอะไรมันดีขึ้น
้ ตัวจริงผมนึกภาพพวกนี้ไม่ออกเลย
เออลองดูแล้วกันนะอันเนี้ยนะก็ <laughs> เขาว่ากันว่าแบบนี้นะแต่ว่าไม่ต้องรอถึงเจ็ดสิบแปดสิบหรอก
ยายเอ้ยเคไหมว้าว <laughs> ไม่ไหวนะไม่รู้
ใช่ไหม
คือคือคือ
ไม่แน่นะเอา
ถ้าใครถ้าใครยังทำได้ก็หมายถึงว่ายังมีแรงยังยัง
มันไม่ใช่ว่า
จัดการอะไรได้ก็ก็เก่งแหละก็ก็ชื่นชมแต่แค่ผมมันนึกภาพตัวเองไม่ออกเฉยว่าโอ้ถ้าเป็นทรงนั้นเป็นไงวะคือปัจจุบันก็ยังไม่มีเมียนะพูดตรงๆแต่ถ้าแบบว่าต้องรอกันถึงตอนนั้นแบบโอ้ยเราก็รอกันมานานแล้วเนาะว้าย
อ่า อ่า เอางี้
ไปดีกว่าเลยเวลาแล้ว
อ่าใช่เอางี้แค่มีความรู้สึกว่าก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนเติบโตอย่างมีความสุขไม่ว่าเราจะอยู่ในยุคในอยู่ในช่วงวัยไหนนะถ้าถ้าเราเขาเรียกอะไรถ้าเราสามารถหาหาความสุขให้กับตัวเองได้
เออ เอางี้ให้ให้ความหวังไว้ตอนนี้คุณอาจจะมีความทุกข์แต่เดี๋ยวรอสักเจ็ดสิบแปดสิบคุณจะมีความสุขเออประมาณนี้แล้วกัน
นะ อ่าให้ความหวัง โอเค
เออ
อ่าลาไปแล้วด้วยความสุขและรอยยิ้มนะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม บ๊ายบาย
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.